สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้เข้ามาให้น้ำนกครับ ยามกลางคืนครับผม ให้ยามเว็นบ่ได้พี่น้อง ให้ยามกลางเว็นนี่บินว่อนเลยล่ะครับผม ครับพี่น้อง มีแต่นกแม่อ้อยต้อย <laughs> มีแต่นกแม่ นกเขาชวานี่ก็เป็นนกงิ้วขาวเนาะครับ ก็เลยติดคืนมื้อเช้านี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาลองเบิ่งครับ นกผู้ตัวเดียวพี่น้อง นี่แหละนก 13,000 <laughs> บ่ต่อ บ่ได้ต่อเลย บ่มีประโยชน์เลยพี่น้องนี่ 13,000 โอ้ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ครับพี่น้อง เสียไปซื่อๆ มันครับพี่น้อง มีแต่แม่ล้วนๆ ครับนี่ครับผม นกพร้อมผสมทั้งนั้นครับ ใส่นอแม่ได้หายๆ ครับผม แม่ได้นอหายๆ ผมเบิ่งปอกขาเพิ่น ผมสิเอาออกไปผสมลองเบิ่ง คือทรงไล่พอดีแท้ โอ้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  แม่นั่นบ่ได้ใส่ปลอกขาพี่น้อง มีแต่สายรัดไว้ซื่อ แม่นแม่นี่ติ บู๊ ไงง่องเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง ผมเอามาถอนกันแล้วบาดนี้ ไป ไป ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น <laughs> ครับผม เอามาถอนกันแล้ว ไล่เขามุมเดียวบาดนี้ เดี๋ยวเบิ่งคักๆ นะพี่น้องเนาะ ไฟก็ได้ น้อง แม่เฮ็ดแม่พันธุ์ เฮ็ดแม่นกครับพี่น้อง <laughs> มักตัวใด มักตัวใดเอาออกไปผสมเลย ปึ๊บ แม่ใดน้อ แม่นี่บ่น้อ แม่น เอาขึ้นกรงฟังเสียงดีๆ กันพี่น้อง เหมือนเห็นเลย ยังไม่เห็นเลย คู่เขาอันขาเป๋ ผมก็เลยบ่ได้ใส่ปลอก แต่ว่าคู่อยู่ชลบุรีครับ คู่เป็นนกอ่าง คู่แก่เนาะครับเนาะ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นั่น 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 นี่ เห็นตัวแล้ว นี่ นี่ นี่ละ หมอนี่ละ ไล่คู่เขาดีๆ พี่น้อง นี่ จำปีกเพิ่นได้ ยังเป็นปีกขาวๆ ไผแว่นี่ เป็นลูกโฟโต้บ่พี่น้อง นี่แหละ นี่แหละ ผมจะเอาขึ้นไปฟังเสียงอยู่ สิมีอ่างบ่ โอ้ บ่อ่างตั๊ว เพราะว่าไล่คู่กันอยู่เนาะ ลืมไป สิอ่างได้เห็นไล่คู่กันอยู่พี่น้อง โอ้ เพิ่นหิวน้ำหลายครับ สิได้เปิดไฟเพิ่นกินน้ำอยู่ ลงมากินน้ำเบิดแล้วเด้ ลงมาละ เห็นบ่ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ลงมาพี่น้อง น้ำเพิ่นเบิดมื้อนี้ ผมคาเฮ็ดแต่งานก็บ่ได้เอาให้แต่เว็น มาล่ะ มา มากิน โอ้ หิวคักครับพี่น้อง น้ำจะได้เปิดไฟให้กินตัวนี้ จะได้ต่อไฟเข้ามาไว้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ หิวคัก หิวคัก แล้วก็ลงมากิน ยามคืนเลย กินน้ำ <laughs> ลงมาละ ลงมา พี่น้อง สิลงมาเบิดบ่ บ่ได้ไต่ไฟไว้จักหน่อยบ่พี่น้อง เขาลงมากิน หิวน้ำหลาย เบิดมื้อเนาะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้ขออนุญาตเด้อบาดนี้ครับผม ท่านใดสนใจเนาะครับ ท่านใดสนใจนกเพศเมียครับผม พร้อมผสมแล้วล่ะพี่น้องคุณ นกอายุได้แล้วครับผม หลายปานหยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 ประมาณ 15 16 ตัวครับผม มีแต่นกเมีย เอาพี่น้อง สิได้ขอตัวครับผม บาดนี้ เปิดไฟให้นกกินน้ำซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขาหิวน้ำ มื้อนี้บ่ได้กินน้ำเบิดมื้อเลย เจ้าของก็คาไปต่อแต่นก <laughs> เอาครับผม สวัสดีครับพี่น้อง